สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาเจอกับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวครูปุ๊นะครับจะพาไปรู้จักกับเรื่องอะไรบ้าง เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าเกี่ยวกับการใช้งานที่เป็นการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ไปดูกันเลยครับอ่าวันนี้จะเป็นเรื่อง Digital Footprint นะครับ คืออะไรเอ่ย Digital Footprint แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลตามตัวเลยนะครับ Digital ก็คือการทำงานบนดิจิตอล Footprint ก็คือร่องรอยนะครับ Footprint ก็คือร่องรอยการทำงานบนโลกดิจิตอลของเรา เราเข้าเว็บอะไรบ้าง ก็จะมีร่องรอย เราใช้งานโปรแกรมอะไรบ้างในอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่นเราเข้าเว็บ Google เราใช้ Facebook เราใช้ ไลน์ นะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานของเรานะครับ อยู่บนอินเทอร์เน็ต นั่นเองนะครับ เราเข้าเว็บอะไร อินเทอร์เน็ต ระบบอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ จะเก็บข้อมูลการใช้งานของเราไว้ทั้งหมดนะครับ นักเรียนลองไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีนักการเมืองโดนโจมตีทางสื่อสังคมออนไลน์ ด้วยรูปภาพและข้อมูลที่เคยลงไว้ในอดีต ถูกขุดคุ้ยขึ้นมาโจมตีทำให้เกิดความเกลียดชัง และขัดแย้งนะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยร่องรอยการใช้งานดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Digital Footprint นั่นเองนะครับ ก็คือเขาใช้งานอะไรบ้างนะครับ เขาใช้งานเว็บอะไรบนอินเทอร์เน็ต เขาเข้าดูอะไร เขาทำอะไรไว้ เขาโพสต์อะไรไว้บนอินเทอร์เน็ต ก็คือจะถูกนำข้อมูลตัวนี้นะครับ มาบันทึกเก็บไว้นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเก็บข้อมูลบนโลกออนไลน์เนี่ยสามารถย้อนอดีตกลับไปได้ เราสามารถดึงข้อมูลจากอดีตกลับมาได้ ถึงแม้จะลบไปแล้วบางครั้งนะครับ บางครั้งถึงแม้จะโดนลบข้อมูลไปแล้ว ยังสามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้นั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับนักเรียน เป็นการดึงข้อมูลจากอดีตเนี่ยมาใช้งาน ถึงแม้เราจะ ไปทำงานที่เกี่ยวกับอะไรที่เสี่ยง หรือว่าอันตราย เราสามารถเก็บข้อมูลตัวนี้นะครับ กลับมาได้นะครับ ร่องรอยดิจิทัลหรือ Digital Footprint คืออะไรนะครับ นักเรียนมาดูกันเลยนะครับ ร่องรอยก็คือ ร่องรอยที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยกระทำการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดข้อมูลส่วนตัว การอัปโหลดไฟล์งาน เป็นรูปภาพ หรือการใช้สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ หรืออะไรก็ตามที่สามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตจะบันทึกข้อมูลของผู้ใช้งาน เช่น ชื่อนามสกุล ข้อมูลส่วนตัว วันเดือนปีเกิด ตำแหน่งงาน ผลงาน การศึกษา ประวัติส่วนตัวของพวกเรานะครับ ของผู้ใช้งานเองนะครับ อาจจะมีรหัสบัตรประจำตัวประชาชน รหัสบัตร เอ ที เอ็ม เลขบัญชี หรือรหัสอื่นๆ ที่เป็นสิ่งบ่งบอกว่าเป็นของเรา และเราไม่อยากให้คนอื่นรู้ แต่เรากรอกข้อมูลไปในอินเทอร์เน็ต ระบบอินเทอร์เน็ตจะบันทึกข้อมูลของเราไว้นะครับ ร่องรอยดิจิตอลดังกล่าวนะครับ สามารถบอกให้ผู้อื่นเนี่ยทราบถึงสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราอยากทำได้ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเก็บข้อมูล เป็นการรวบรวมโดยอัตโนมัตินะครับ ร่องรอยทางดิจิทัลมีสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือร่องรอยที่ผู้ใช้เนี่ยเจตนาบันทึก ข้อมูลของพวกเราโดยตั้งใจ โดยที่จะเปิดเผยที่รู้ตัว เช่น อีเมล เบอร์โทร ชื่อโปรไฟล์ Facebook ชื่อโปรไฟล์ ไลน์ หรือสิ่งที่เราโพสต์ สิ่งที่เราแชร์ ก็คือเราอาจจะโพสต์รูปของเรานะครับ บน Facebook อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราอาจจะส่งข้อความใน Facebook หาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นร่องรอยเขาเก็บหมดนะครับ พวกนี้ก็คือถูกบันทึกไว้หมดนะครับ ข้อที่สอง ประเภทที่สอง ร่องรอยที่ผู้ใช้ไม่เจตนาบันทึกนะครับ ข้อมูลที่ไม่ได้ตั้งใจบันทึก หรือบันทึกโดยไม่รู้ตัว เช่น ไอ พี address ไอ พี address จะบันทึกทุกครั้งเวลาเราเข้าใช้งานเว็บไซต์ เว็บไซต์จะบันทึก ไอ พี address ไอ พี address คืออะไร ไอ พี address คือ ชื่อของเครื่องคอมพิวเตอร์ ชื่อของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ชื่อของแท็บเล็ต ที่เข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนเข้าเว็บ Google โดยใช้โทรศัพท์มือถือ Google จะบันทึกชื่อของเครื่องมือถือของเรานะครับ มือถือทุกมือถือมือถือทุกเครื่องมีชื่อถูกไหมครับ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องมีมีชื่อ แท็บเล็ตทุกเครื่องมีชื่อ เพราะนั้นเวลาที่เราเข้าเว็บ Google ปุ๊บ Google จะบันทึกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ชื่อนี้นะครับ บันทึกไว้นะครับว่าเราเข้าใช้งานนั่นเองนะครับ หรือจะเป็น Search History ก็คืออ่าเป็นประวัติการใช้งานต่างๆนะครับ จะถูกจัดเก็บเอาไว้นะครับ สิ่งที่เราเคยคลิกเข้าไปรายการสินค้าที่เราซื้อออนไลน์ หรือการเปิด Google Map การเปิดระบบ จี พี เอส ก็จะถูกบันทึกไว้หมดเลยนะครับ นี่เป็นยังไงครับ นี่คือการใช้งาน Digital Footprint นะครับ ต่อไปนะครับ กฎความปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่นักเรียนที่จำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็ถือว่าเป็นกฎที่ป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ข้อที่หนึ่ง ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับ นักเรียนอย่าไปเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อที่สอง ไม่นัดแนะเพื่อพบปะกับบุคคลที่ไม่รู้จัก หรือบุคคลที่รู้จักบนอินเทอร์เน็ต โดยไม่บอกผู้ปกครองนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ เราอาจจะไปนัดเพื่อน นัดเพื่อนไปซื้อขนม นัดเพื่อนไปกินข้าว วันนี้เจอกันที่ร้านตาแดง อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้เจอกันที่ร้านหน้าวัด อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเรา เราไม่ควรที่จะนัดโดยที่ไม่บอกผู้ปกครองนะครับ สาม ไม่ส่งรูปของตัวเอง หรือข้อมูลส่วนตัวให้กับคนที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต คนที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตก็คือไม่ได้ไม่ใช่เพื่อนของเรานะครับ ก็คือหมายถึงว่าคนอื่นที่ ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ที่เราไปคุยกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ สี่ ไม่ให้ความสนใจหรือโต้ตอบกับคนที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายนะครับ ห้า ไม่ดาวน์โหลดสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือเปิดเอกสารจากอีเมลของคนที่เราไม่รู้จัก อาจจะแนบมาด้วยไวรัสนะครับ อาจจะมีไวรัสแฝงมาด้วยนะครับ เราไม่ควรเปิดนะครับ หก เคารพในกฎระเบียบนโยบาย หรือข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้ปกครองนะครับ และคุณครูในการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราควรคำนึงถึงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ต่อไป มาช่วยกันเขียนประวัติส่วนตัวของเด็กๆกันเถอะ อ่า นะครับ นักเรียนลองดูนะครับ ให้นักเรียนเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเอง ลงในสมุดนะครับ ข้อที่หนึ่ง มีชื่อนามสกุล ชื่อเล่น ข้อที่สอง วันเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิด ข้อที่สาม น้ำหนัก ข้อที่สี่ ส่วนสูง ข้อที่ห้า เชื้อชาติ ข้อที่หก อาหารที่ชอบ ข้อที่เจ็ด ผลไม้ที่ชอบ ข้อที่สี่ ข้อที่แปด สีที่ชอบ ข้อที่เก้า งานอดิเรก ข้อที่สิบ ความสามารถพิเศษ และข้อที่สิบเอ็ด วิชาที่ชอบ นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ ตกแต่งก็ได้นะครับ ระบายสีวาดรูปอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะครับ โอเค